ไอ้ที่พี่ถืออยู่เนี่ยเบอร์ 2 ของโลกน้ำหอมเลยนะ แต่พี่ว่ามันน่าใช้กว่าเบอร์ 1 อีกว่ะ Nishane Ani X ครับ สวัสดีครับก็ช่องเฮียเป๊กกับการรีวิวน้ำหอมที่เข้าใจง่ายๆนะครับน้ำหอมอยู่ตัวหนึ่งที่ฝรั่งเขาขายกันแล้วก็ใช้กันมานักตอนนักจนเขาเวอร์กันว่ามันเป็นเบอร์ 2 ของโลกนะครับ อ้างอิงข้อมูลจาก Fragrantica กับสาขาน้ำหอมแบรนด์ niche แห่งปี Nishane Ani X เนี่ยเป็นน้ำหอมที่เขาเรียกว่าเบอร์ 2 ของโลกซึ่งเป็นรองน้ำหอมอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า Maison Souli Oud Maracuja ตัวนั้นละกัน แต่กับใจพี่เองนะกับหัวอกหัวใจพี่เองนะพี่คิดว่ามันควรจะเป็นเบอร์ 1ว่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะจริตพี่เองเนี่ยพี่ไม่ค่อยชอบกลิ่นอูดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าอูดมาราคูจาไม่ดีแต่ว่าพอมาใช้เข้าจริงกับเมืองไทยใช้กับคนเราแล้วเนี่ยใช้กับคนไทยแล้วพี่คิดว่ามันแปลกไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพี่รีวิวเต็มๆให้ครับกับ Nishane Ani X ครับมาเดี๋ยวขอเริ่มจาก unbox ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็สนนราคาตัวนี้ก็อยู่แล้วนะครับกับแบรนด์ Niche ตุรกีที่แพงยับไม่ใช่แพงธรรมดาละแพงยับนะครับมีเปลือกนอกมีเปลือกในแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวน้ำหอมเองเนี่ยอ่ะ นิดนึงนะครับ ตอนเปิดต้องระวังนิดนึงนะครับเปิดมาก็จะมีตัวการ์ดแบบนี้ นี่เป็นตัวการ์ดแบบนี้ ซึ่งก็จะเป็นกระมิกของเขานะบ้านเขาเนี่ยก็จะมีแบบว่าเป็นโปสการ์ดแบบนี้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้ครับ ในความเป็น Nishane เนี่ย นี่ เราจะเห็นว่าเป็นตัวคนขี่ม้านะครับ อันนี้เนี่ยเป็นนักรบหรือเป็นกษัตริย์ของเขาสักอย่างเดี๋ยวพี่จะหาข้อมูลให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปแล้วกันว่าไอ้สัญลักษณ์ตรงนี้คือใครหรืออะไรยังไงนะครับ เป็นนักรบบนหลังม้าที่เขาเก่งในการใช้ธนูมากๆนะครับนอกจากแต่ไม่ใช่อเวนตุสนะอาเวนตุสเนี่ยจะเป็นนโปเลียนใช่ไหมอาเวนตุสเนี่ยอาครีเวนตุสเนี่ยจะเป็นนโปเลียนแต่ว่า Nishane ไม่ใช่นะครับนี่ ของแท้เลย high-end มาก เดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบประการแรกคือน้องที่เคยเป็นเจ้าของ Ani มาแล้ว Ani ตัวเวอร์ชันเก่ามาแล้วนะครับกับ Ani X ไปต่างยังไง น้องก็รู้อยู่ว่า Nishane ในทุกๆแบรนด์หรือทุกๆบ้านเนี่ยมันจะมี น้ำหอมอยู่ตัวหนึ่งซึ่งออกแบบมาใช้กับเพศตรงข้าม หรือออกแบบมาเจอผู้หญิงแหละไม่ว่าจะเป็นใช้ในการออกเดทกันกันอยู่ใกล้กันหรือแม้แต่ใช้ในการ มีเพศสัมพันธ์กัน ซึ่งการที่เราใช้เราโตๆกันแล้วนะคอนเทนต์ที่18บวกนะการโตๆกันแล้วเนี่ยการที่เราใช้น้ำหอมสักตัวในการที่ใช้ในการอยู่กับแฟน ในการมีพอสพกับแฟนเนี่ย มันคือเขาเรียกมันคือไม้ตายมันคือจุดประสงค์หลักของการน้ำหอมของการที่ใช้น้ำหอมอยู่ตัวหนึ่งเลยซึ่งว่าน้องตัวน้องเองเนี่ยอาจจะถ้าถามใจน้องเนี่ยน้องใช้น้ำหอมไปเพื่ออะไรผมอยากสะสมผมรักในกลิ่นหอมอันนี้คือคำตอบที่คือได้ยินกันทั่วไปคือคำตอบสามัญผมเป็นคนที่รักในกลิ่นหอมผมชอบเซนต์มันแต่ถ้าถามใจพี่เองเนี่ยพี่ใช้น้ำหอมในการมีพอสพกับผู้หญิงสักคนหนึ่งซึ่งมันจะทำให้ถึง ความรู้สึกอารมณ์หรือ emotion ที่แตกต่างที่ different และก็สุดยอดมากๆ มันคืออันนี้คือเนื้อแท้ของความน้ำหอมเลยนะครับ ส่วนในบ้าน Nishane เนี่ยมันก็จะมีซีรีส์ที่เรียก Ani ที่เอาไว้ใช้เจอกับผู้หญิงจริงๆ แต่ว่า Ani ตัวเก่าเนี่ยถ้าน้องเป็นเจ้าของมาแล้วนะน้องภาพเต็มที่นะ Nishane Ani X คือ Ani ตัวเก่า แล้วบวกด้วยแนวกลิ่นของ Creed Aventus ง่ายแล้วมันจะมีความเป็นวานิลา มีความเป็นวานิลาที่ใสมากๆกับกลิ่นขิงของความเป็น Ani ตัวเก่า แต่ว่ามันจะบวกด้วยความเป็นกลิ่นสบายๆชิลๆอาจจะเป็น oakmoss หรืออาจจะเป็น ambergris อันนี้พี่ไม่แน่ใจในตัวโน้ตซึ่งมันจะให้ความรู้สึกว่าเฮ้ย มันถูกเอา Aventus มาบวกด้วย เพื่อให้มันสุขุมขึ้นมันใช้ง่ายขึ้น และมัน citrus มันสบายขึ้นมันคือแบบมันคือเอา Ani ตัวแรกมาปรุงใหม่ ให้มันสบาย ให้มัน citrus ให้มันใช้ได้ง่าย และมันใช้ได้หลากหลายขึ้นในชีวิตประจำวัน เพราะว่าทีนี้สำหรับน้องเองที่ไม่เคยเป็นเจ้าของ Nishane Ani มาก่อน สัมผัสแรกเนี่ยมันจะมีความเป็น citrus แต่ไม่ขายเปรี้ยว ไม่ได้ขายเปรี้ยวตายเจือด้วยขิง เขียวเล็กๆ พอสูดเข้าไปลึกๆจะมีความเป็นกลิ่นวานิลาที่ใสนะ และความที่พี่บอกว่าเขามีความเป็นอัตลักษณ์หรือความเป็นตัวตนของ Aventus เนี่ยกลิ่นอัมพันทะเลเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาแล้วแบบโอ้ยสุดยอดให้นึกถึงจินตนาการเนี่ยน้องไปเที่ยวชายทะเล น้องไปเที่ยวชายทะเลชายหาดสวยๆไฮโซไปกับผู้หญิงสวยๆสักคนหนึ่ง น้องนั่งเอกเขนกแล้วก็สายลมทะเลเนี่ยมันพริ้วเข้าหน้าน้องรู้สึกว่าสบายอกสบายใจมีกลิ่นของไอทะเลเกลือทะเล น้องสั่งน้ำมะนาว แต่บอกเขาว่าขอเปรี้ยวน้อยๆนะขอเปรี้ยวน้อยๆแต่เน้นเย็นๆแล้วก็เอาขิงขึ้นมากินแสบความหอมหวานของวานิลามันเปรียบเสมือนเนื้อตัวของผู้หญิง กับใจพี่เองไอ้นี้คือ เทพโลกี <laughs> กับใจพี่เองนะ จังหวะนี้เนี่ยพี่เรียกมันว่าเทพโลกีที่แท้จริงเลยคือทั้งหล่อทั้งสุขุม เซ็กซี่ที่ดูแพงและเร้าใจต่อเพศตรงข้ามมากๆ แต่ราคาก็โคตรจะเร้าใจเหมือนกัน ถ้าถามว่ามันดีขนาดไหนจังหวะนี้ไม่มีดีกว่านี้ พี่ยังข้องใจอยู่อย่างหนึ่งคือว่ามันแพ้การโหวตใน Fragrantica มันแพ้ Oud Maracuja ได้ยังไง เพราะว่า Oud Maracuja เนี่ยพี่คิดว่า ตัวพี่เองพี่คิดว่าเป็นน้ำหอมที่ดีที่คุณภาพดี แต่ว่าด้วยการที่กินอูดแล้วติดหวานเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็เลย ยังข้องใจอยู่ว่าแพ้ Oud Maracuja ได้ไงนะครับ แต่ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกับเบอร์ 2 ของโลกนะครับ Nishane Ani X ถ้าการเงินน้องไม่มีปัญหา ควรจะมองหามาใช้นะ เพราะมัน the best ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ กับช่องเฮียเป็กใน YouTube นะครับ ก็จะมาทำคลิปให้น้องประจำนะครับ แล้วก็หาแล้วก็แบ่งปันความรู้สาระกันไป ถ้าน้องคิดเห็นยังไง น้องคอมเมนต์มาได้